Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เอเชียโฮมทาวน์ สอง ทาวน์โฮมติดถนนบางกรวยไทรน้อย เดินทางง่ายเข้าออกสะดวก รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ขนาดพื้นที่ สิบหก ตารางวา จำนวน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เอเชียโฮมทาวน์ สอง โดยเริ่มต้นจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตถนนกาญจนาภิเษก ขับตรงไปบนถนนกาญจนาภิเษกประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แล้วใช้ช่องทางขวาสุดเพื่อกลับรถ ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกประมาณ หกจุดหก กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางกรวยไทรน้อย ขับไปเรื่อยๆบนถนนบางกรวยไทรน้อยอีก เก้าจุดสอง กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ถึงแล้วครับโครงการเอเชียโฮมทาวน์ สอง สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage เจ เอส Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by เจ เอส Management